กลับมาดูเห็ดปลวก วันที่3นะ ก็ปรากฏว่า ก็ยังออกอยู่ออกณจุดเดิมๆเนี่ย คือเขา จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเชื้อสปอร์เขานะ แต่ว่าจะออกไม่มากต่อมาก็จะออกไม่ค่อยมาก ค่อยๆทยอยออก เอาให้เรากินได้เรื่อยๆ เหมือนจะออกตามเวลานะก็ประมาณนี้ปีที่แล้วก็ประมาณนี้ ก็จะ ที่ยังไม่โผล่ขึ้นมานี่แหละก็จะค่อยๆโผล่ทยอยโผล่ขึ้นมา จนกว่าจะหมด เชื้อ เราต้องแหวกดูนะมัน อยู่ในป่าเนี่ยในป่าใน พงหญ้ารก ต้องแหวกดูถ้าไม่แหวกดูว่าไม่เห็นแล้วก็เหยียบ ย่ำไปด้วย ต้องแหวกดูดีๆ เขาจะเกิดอยู่ในพงหญ้าเนี่ย พงหญ้าพงป่า บางทีเราคิดว่าไม่หมดแล้วเนี่ยบางทีก็ แหวกไปแหวกมาก็เจออีก เห็ดปวกตาบ